เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ดิฉันนางสาววชิราภรณ์เพียรบางยาง และนางสาวพัชรพรใจแสน เป็นตัวแทนในการนำเสนอหัวข้อการประเมินภาวะพึ่งพิงของผู้สูงอายุ โดย TAI Typology of the Aged with Illustration โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์คือเน้นการประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันของผู้สูงวัย โดยครอบคลุม สี่ ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง ด้านการเคลื่อนที่ สอง ด้านจิตใจและสติปัญญา สาม ด้านการกินอาหาร สี่ ด้านการขับถ่าย โดยจะจำแนกผู้สูงอายุออกเป็น สาม กลุ่มหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มเคลื่อนไหวไม่ได้ สอง กลุ่มสับสน สาม กลุ่มปกติหรือมีภาวะเสี่ยง บุคคลที่ควรได้รับการประเมินนะคะ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เช่น เดินลำบาก เริ่มมีอาการหลงลืม เป็นต้นนะคะ องค์ประกอบหลักก็คือ จะเน้น สี่ ด้านหลัก คือ หนึ่ง Mobility ด้านการเคลื่อนที่ ความสามารถในการเคลื่อนไหว สอง Mental ด้านจิตใจและสติปัญญา ภาวะรู้คิด สาม Eating ด้านการกินอาหาร ความสามารถในการรับประทาน สี่ Toilet ด้านการขับถ่าย ความสามารถในการใช้ห้องน้ำ โดยจะแบ่งสเกลเป็น หก ระดับนะคะ ก็คือสเกลจะเป็นระดับ ศูนย์ ถึง ห้า ระดับ ศูนย์ ก็คือความสามารถน้อยที่สุดหรือมีภาวะพึ่งพิงมาก ระดับ ห้า คือความสามารถมากที่สุดก็คือเป็นภาวะที่ปกติค่ะ Mobility นะคะ จะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ Mental Status นะคะ จะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ Eating นะคะ จะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ Toilet นะคะ จะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ
การจำแนกกลุ่มผู้สูงอายุด้วย TAI การประเมิน TAI จัดเป็นกลุ่มผู้สูงอายุออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ เพื่อกำหนดรูปแบบการดูแล กลุ่ม I Immobile กลุ่มเคลื่อนไหวไม่ได้ติดเตียง กลุ่มที่เคลื่อนไหวร่างกายด้วยตนเองไม่ได้ และอาจมีปัญหาเรื่องการกินและการขับถ่ายแบ่งเป็น หนึ่ง กลุ่มที่เคลื่อนที่ได้น้อยติดเตียง และมีปัญหาด้านการกินอาหารมาก เรียกกลุ่ม ไอ หนึ่ง สอง กลุ่มที่เคลื่อนที่ได้น้อยติดเตียง และมีปัญหาด้านการกินอาหารปานกลาง เรียกกลุ่ม ไอ สอง สาม กลุ่มที่เคลื่อนที่ได้น้อยติดเตียง และมีปัญหาด้านการกินอาหารเล็กน้อย เรียกกลุ่ม ไอ สาม กลุ่ม ซี Confused กลุ่มสับสน มีปัญหาด้านสติปัญญา กลุ่มที่มีภาวะสับสนทางสมองร่วมด้วย อาจมีการรับรู้บุคคล สถานที่ เวลา หรือกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านการรับรู้ จากมากไปน้อย ดังนี้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือไม่รู้บุคคล เวลา สถานที่ หรือมีปัญหาพฤติกรรม ซึ่งสร้างความรำคาญหรือเดือดร้อนต่อผู้ดูแล หรือมีปัญหาในด้านการตัดสินใจหรือความจำ แบ่งกลุ่มเคนฟิลด์ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเคนฟิลด์มาก ร่วมกับมีปัญหาด้านการกินอาหารและการขับถ่ายมาก จัดอยู่ในกลุ่ม ซี สอง สอง กลุ่มเคนฟิลด์มาก ร่วมกับมีปัญหาด้านการกินอาหารและการขับถ่ายปานกลาง จัดอยู่ในกลุ่ม ซี สาม สาม กลุ่มเคนฟิลด์มาก ร่วมกับมีปัญหาด้านการกินอาหารและการขับถ่ายน้อย จัดอยู่ในกลุ่ม ซี สี่ กลุ่ม B Border กลุ่มมีภาวะเสี่ยง กลุ่มที่เคลื่อนไหวได้ดี หรือต้องการความช่วยเหลือบ้าง และมีอาการสับสนน้อย หรือไม่มีเลย โดยกลุ่มนี้จะแบ่งย่อยได้อีกตามระดับความรุนแรงของปัญหาการกินและการขับถ่าย แบ่งได้เป็น หนึ่ง กลุ่ม Border ที่มีปัญหาเรื่องการกินและการขับถ่ายมาก จัดอยู่ในกลุ่ม บี สาม สอง กลุ่ม Border ที่มีปัญหาในเรื่องการกินและการขับถ่ายปานกลาง จัดอยู่ในกลุ่ม บี สี่ สาม กลุ่ม Border ที่ไม่มีปัญหาการกินและการขับถ่ายน้อย จัดอยู่ในกลุ่ม บี ห้า ตารางการแบ่งผู้สูงอายุตามไทย คือเราจะแบ่งตามการเคลื่อนที่นะคะ คือกลุ่มที่ยังพอเคลื่อนที่ไหวได้ดี จะอยู่ในที่ ห้า สี่ สาม ส่วนกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวลำบากหรือเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งตามสติปัญญา เมื่อเราดูจากการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเรื่องการสับสนหรือภาวะสมองเสื่อม ถ้าเคลื่อนไหวได้ดีจะแยกต่อว่าเป็นกลุ่มที่มีสติดี ก็คือ ห้า และ สี่ ถ้าเริ่มมีการสับสนก็จะอยู่ที่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ถ้ามีสติดีและยังเคลื่อนไหวได้ จะกลายเป็นกลุ่ม B นะคะ ก็จะเป็น บี ห้า บี สี่ บี สาม ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็คือกลุ่มติดสังคมหรือติดบ้าน ถ้าเริ่มสับสนนะคะ ก็จะถูกจัดเข้ากลุ่ม C เช่น ซี สี่ ซี สาม ซี สอง หรือกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงด้านสมองร่วมนะคะ สาม นะคะ การแบ่งตามการกินและการขับถ่าย เป็นปัจจัยสุดท้ายนะคะ คือการช่วยเหลือตัวเองพื้นฐาน จะเป็นกลุ่ม ไอ สาม ไอ สอง ไอ หนึ่ง คือกลุ่มที่เคลื่อนไหวไม่ได้ จะเน้นดูว่ากินข้าวเองได้ไหม ถ้ายังกินเองไม่ได้และขยับไม่ได้ จะถือเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลสูงสุด ซี สี่ ซี สาม ซี สอง นะคะ กลุ่มเริ่มมีปัญหาทางสมองและความจำ ไอ สาม คือกลุ่มที่ติดเตียงที่ยังพอช่วยเหลือการกินได้บ้าง และสุดท้ายนะคะ ไอ สอง ไอ หนึ่ง เป็นกลุ่มที่ติดเตียงที่ต้องการช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ การแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุด้วยไทย ปกติ ไทย บี สี่ และ บี ห้า กลุ่มติดบ้าน ไทย บี สาม และ ซี สี่ ซี สาม ซี สอง กลุ่มที่ติดเตียง ไทย ไอ สาม และ ไอ สอง ไอ หนึ่ง ประโยชน์ของผลลัพธ์จากไทยต่อชุมชน หนึ่ง วางแผนการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างเหมาะสม สอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุในชุมชน สาม พัฒนาบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุ ตัวอย่างการประเมินไทย ชื่อนางบุญมาการกิ่ง อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ภูมิลำเนา ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา มีโรคประจำตัวความดันสูงและอัลไซเมอร์ เป็นอัมพาตหลังจากนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานาน สอง เดือน ด้วยภาวะปอดติดเชื้อ และหลังจากออกโรงพยาบาล ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ นอนบนเตียง ไม่สามารถนอนตะแคงไปมาได้ ใส่สายป้อนอาหารทางจมูก ไม่สามารถเข้าห้องน้ำเองได้ ต้องมีญาติคอยดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมและช่วยเหลือตลอดเวลา แบบประเมินไทย หนึ่ง การเคลื่อนไหว นอนบนเตียงไม่สามารถตะแคงไปมาได้ สุขภาพจิต ไม่มีการตอบสนองทางสมอง การรับประทานอาหาร ใส่สายป้อนอาหารทางจมูก การขับถ่าย ใส่เปลี่ยนผ้าอ้อมอย่างยากลำบาก การแปลผลจากการประเมินจัดอยู่ในกลุ่ม ไอ หนึ่ง กลุ่มที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวติดเตียงและการกินอาหารอย่างมาก มีความต้องการให้ช่วยเหลือในเรื่องการขับถ่าย ความเสี่ยง ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน เช่น แผลกดทับ แผลติดเชื้อในปอด เนื่องจากการสำลัก ติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ แนวทางปฏิบัติการดูแลตามคะแนนไทย เนื่องจากคะแนนบ่งชี้ว่าผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตทางการเคลื่อนไหวและการกิน สิ่งที่ต้องทำกำกับติดตามมีดังนี้ หนึ่ง การป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการติดเตียง กำกับให้ญาติหรือ caregiver พลิกตัวผู้ป่วยอย่างน้อยทุกสองชั่วโมง และให้มีนอนลม ให้คำแนะนำญาติในการทำกายภาพบำบัดเบื้องต้น เพื่อป้องกันข้อติด โดยเฉพาะข้อติดในท่าเหยียดหรือพับของแขนขา สอง จัดการจัดด้านโภชนาการและการสำลัก เนื่องจากผู้ป่วยต้องการการช่วยเหลือในการกินสูง ต้องระวังเรื่องปอดปอดอักเสบจากการสำลัก เน้นย้ำการจัดท่าศีรษะสูงขณะกินและหลังกิน สามสิบถึงหกสิบ นาที สาม การดูแลสุขอนามัยและการขับถ่าย เฝ้าระวังความอับชื้นจากการใส่ผ้าอ้อมตลอดเวลา แนะนำการใช้ซิงค์เพสเพื่อการเพื่อสารเคลือบผิว เพื่อป้องกัน ไอ เอ ดี พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ